โอเค สวัสดีครับ ผม Coraggio Channel นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับการรีวิวนักเตะกองหน้าไอคอนกันบ้างเนาะ ก็กันอีกแล้วแหละช่วงนี้เนี่ยผมจะรีวิวไอคอนเยอะหน่อยครับเพราะว่าถือว่าเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นปีที่เริ่มจับต้องได้มากขึ้น เพราะว่าบางตัวเนี่ยเอาตรงๆราคาถูกกว่านักเตะที่ไม่ใช่ไอคอนอีก อย่างเช่นนักเตะโรนัลโด ไม่ต้องปีใหม่ที่เพิ่งเข้ามานี่หรอก ไม่ต้อง 21 TY หรอก ปี 20 TY เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ปี MC เนี่ยบางตัวก็เก่งกว่าเผลอๆราคาถูกกว่า แล้วก็ FP น้อยกว่าครับ แต่สิ่งที่ เชื่อถือได้สำหรับไอคอนเนี่ยมันก็จะมีความ AI ฉลาด แล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์อะไรพวกนี้ที่มันโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับ ก็สำหรับวันนี้นะจับมาเป็น Lineker ปีไอคอนครับ ก็โดยปกติแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้ Lineker กันสักเท่าไหร่นะ เนื่องด้วยตัวเล็ก 1 ความเร็วไม่ได้จัดมาก 2 แล้วก็ความแข็งแกร่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกกลางอากาศสู้คนอื่นไม่ค่อยได้ 3 จังหวะนี้ก็หม่งเห็นไหม ทั้งนั้นที่ patch นี้มัน nerf แล้วนะ แต่ก็โอเค ถือว่าได้หม่งอยู่ ก็ patch นี้ Lineker ผมน่าจะไม่ได้หม่งนะ แต่ว่า Lineker เนี่ยบอกก่อนข้อดีของเขาคือจะยิงลูกวอลเล่ลูกเขาแหละลูกบอลเหนือพื้นขึ้นมาหน่อยอ่ะโอเคนะ ไม่ได้ยิงหลุดเป้าเลยครับสำหรับ Lineker ในจังหวะเงี้ยจับบอลยิงจังหวะนี้ชนเสา คือในลูกจังหวะยากๆอะไรนะ Lineker นี่ไม่ค่อยพลาดครับ นะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาง่ายๆคือจบสกอร์ดี หาช่องดี หาช่องจบสกอร์เขาเรียกอะไร หาช่องทะลุทะลวง แล้วก็ช่องจบสกอร์เนี่ยได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกไปนะคือความเร็วมันไม่ได้จัดมากครับ ถ้าเกิดเทียบกับไมเคิลโอเว่นเนี่ยโอเว่นเนี่ยคือจบสกอร์ดีเท่ากันกับ Lineker ผมให้อย่างนี้เลยโอเว่นไอคอนเนาะแต่ว่าความเร็วเนี่ย โอเว่นมันดีกว่า จังหวะหลุดแล้วเนี่ย Lineker ก็ยังมีโดนตามทันบ้างนะ แต่ว่า Lineker เนี่ยมันได้ของอะไรสเปอร์บาร์เซโลนาอะไรพวกนี้นะแล้วก็เลสเตอร์ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดใครแบบอยากได้กองหน้าแบบที่มันติด full team ของ 3 ทีมนี้เนี่ยก็เลือกใช้ Lineker ได้ครับ โดยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า Lineker patch นี้เนี่ยเก่งขึ้นนะ ในเรื่องของการจบสกอร์หาช่องคือจังหวะหลุดมันก็พอมีให้เห็นมากขึ้นครับ เนื่องด้วยเขาปรับให้การเลี้ยงบอลของตัวที่มีบอลเนี่ยมันเลี้ยงได้เร็วขึ้น ดังนั้นกองหลังพวกที่ speed ไม่ได้เยอะมากเนี่ยมันก็จะตามไม่ค่อยทันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับจังหวะในกรอบยิงแบบโอ้โหยิงคมนะแต่ว่ามันไกลไปหน่อยครับจังหวะแบบรีบโลไดเว่นเนี่ยจังหวะนี้ครับยิงแบบยัดเสาแรกเลยนะไออโรล่ามันดันเซฟไว้ซะได้ครับ ก็สำหรับผมนะถ้าเกิดใครแบบอยากเล่นไอคอนงบไม่เยอะที่เป็นกองหน้า ก็แนะนำตัวนี้แล้วกันครับเดวิดเทเซเก้ราคาอาจจะ พอๆกับลีนิเกอร์แหละเนื่องด้วย stat ลีนิเกอร์มันเยอะไงมัน109แต่ว่าผมมองว่า patch นี้นะลีนิเกอร์ใช้ง่ายกว่าเทเซเก้ครับเทเซเก้นี่เขาเรียกว่าอะไรง่อยไปเลยครับ patch นี้มงไม่ได้เลี้ยงบอลยากขึ้นเจ้าลีนิเกอร์ก็เลยแบบถือว่าโดดเด่นขึ้นนะจริงๆกองหน้าหลายๆตัวครับใน patch นี้เนี่ยก็เก่งขึ้นอย่างดาวอลซูเคอร์ ก็เก่งขึ้นครับผมจำไม่ได้ว่ารีวิวไปหรือยังแต่ว่ามีคิวรีวิวแน่นอนครับถ้ายังไม่ได้รีวิวผมจะรีวิวแต่ถ้าเกิดรีวิวไปแล้วก็คงไม่รีวิวซ้ำนะเพราะว่าอันเนี้ย เซตหลังๆที่ผมทำเนี่ยเป็น อะไรเรียกว่าเป็น field 5เนาะก็ gameplay ก็จะประมาณนี้ครับลีนิเกอร์นะครับในพื้นที่แคบๆก็โอเคไม่ได้แย่ครับจ่ายบอลก็โอเคเบียดปะทะพอได้แต่ว่า ได้สไตล์ของนักเตะตัวเล็กอ่ะคือมันเบียดไม่ค่อยได้มากนี่ครับจังหวะเล่นเพื่อนกับเพื่อนร่วมทีมทำได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าเสียดายนะจบไม่เข้านะจังหวะนี้ครับลองหาช่องดูครับดูเขาวิ่งแปนมาแล้วเนี่ยครับความเร็วมันไม่ได้จัดมากนะแล้วก็การเบียดปะทะเนี่ยมันไม่ได้เยอะดังนั้นเนี่ยจังหวะอะไรแบบนี้เนี่ยตัวที่เขาเรียกอะไรเลี้ยงบอลได้เร็วกว่าพวกนี้มันก็จะได้เปรียบกว่าลีนิเกอร์แต่ลีนิเกอร์ไม่ได้แย่นะถ้าเกิดพูดตามตรงแต่แค่ว่าต้องเข้าใจมันหน่อยมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่นักเตะสาย speed มันเป็นเหมือนแบบความเร็วมี แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าผมว่ามันเด่นๆเรื่องของการหาช่องจบสกอร์มากกว่านะไม่ได้หาช่องทะลุทะลวงได้ดีมากแต่ว่าถ้าเป็นบวก5ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะเก่งก็ได้ครับหรือว่าทางผู้พัฒนาเขาจะปรับเขาเรียกอะไร stat ไอคอนเยอะขึ้นเหมือนตอน gen แรกมันเข้ามาใหม่ๆแล้วมันเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรนักเตะมัน stat เริ่มใกล้ไอคอนเขาก็เลยแบบปรับอีกหน่อยนะก็หวังว่าอาจจะปรับอีกหน่อยนะเนี่ยดูจังหวะนี้ก่อนนะก่อนจากกันนะนี่ครับเปิดมาโค้งๆแล้วก็ยิงเข้าไปโอ้ลีนิเกอร์สุดยอดมากจังหวะนี้ก็ฝากเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ลีนิเกอร์ปีไอคอนก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวนักเตะตัวอะไรต่อไปก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ผมกับลีนิเกอร์ปีไอคอนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
拜拜。